เนื่องในอภิลักขิตมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พสกนิกรชาวไทยทั้งฝ่ายพุทธจักร กอบด้วยคณะสงฆ์ธรรมยุตและคณะสงฆ์มหานิกาย และก็ฝ่ายอาณาจักร ก็คืออาณาประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่านะครับ ต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมา วันนี้คณะสงฆ์ธรรมยุต ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม เพื่อเสริมพระสิริมงคล วันพระบรมราชสมภพ ถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในมหาวโรกาสดังกล่าวนะครับ ณ ภายในพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งวันนี้เป็นพิธีเจริญบทนวัคหายุสมธรรมสำคัญยิ่ง คำว่านวัคหายุสมธรรมนั้น ท่านแปลว่าธรรมะที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้านะครับ หรือว่าธรรมะเป็นเครื่องเสมอด้วยอายุด้วยนพเคราะห์ ปกติก็จะนิยมสวดกันในการทำบุญอายุตามหลักของทางโหราศาสตร์ นวัคหายุสมธรรมนี้เป็นพระนิพนธ์ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สาปุสเทโว สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ได้ทรงนิพนธ์ขึ้นมา การทรงนิพนธ์นวัคหายุสมธรรมขึ้นทูลถวายนั้น มิได้ทรงมุ่งหวังให้ใช้บทสวดมนต์เป็นเครื่องถอดถอนพระเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์อย่างเดียวก็หาไม่นะครับ แต่ว่าทรงมีพระประสงค์ ที่ทรงมุ่งหวัง ให้น้อมนำธรรมะอันเป็นเนื้อหาในบทสวดนั้นๆ น้อมนำมาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ เพื่อกำจัดเคราะห์ทั้งหลายทั้งมวล และก็เพื่อเสริมสิริมงคลด้วยการประพฤติปฏิบัติมากกว่า เรียกกันว่าเป็นการบูชาทั้งอามิสบูชา ที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้านี้เป็นเทวตาพลี นะครับ แล้วก็เป็นปฏิบัติบูชาก็คือการน้อมนำธรรมะทั้งร้อยแปดหัวข้อธรรม ร้อยแปดหัวข้อธรรมนี้ก็คือธรรมะแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละหมวดหมู่ตามกำลังวันนพเคราะห์นั่นเองนะครับ นี่ถามว่ากำลังวันนพเคราะห์นั้นมีอะไรอย่างไร แล้วที่เกี่ยวข้องกับธรรมะประการใดอย่างไรบ้างก็มีดังนี้นะครับ น้อมนำมาเพื่อเป็นสิริมงคลกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ร้อยแปดธรรมะร้อยแปดข้อตามกำลังวัน วันอาทิตย์มีกำลังหก ก็ทรงนิพนธ์ให้นำอนุตตริยหก มาเจริญ หรือมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยถ้าอยากทราบว่าอนุตตริยหกมีอะไรบ้าง ก็คลิกเข้าไป นะครับ ใน Google ก็จะปรากฏหัวข้อธรรมะนั้นออกมานะครับวันจันทร์มีกำลังสิบห้า ก็คือจรณะสิบห้าวันอังคารมีกำลังแปดได้แก่มรรคแปด วันพุธมีกำลังสิบเจ็ด ก็ประกอบด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดรวมเป็นสิบเจ็ด วันเสาร์ วันเสาร์นี่มีกำลังสิบ ก็คือ ทศพลญาณสิบ นะครับวันพฤหัสบดีมีกำลังสิบเก้าก็ได้แก่สัญญาสิบอนุปุพพวิหารเก้ารวมเป็นสิบเก้า ส่วนราหูนี่วันพุธกลางคืนมีกำลังสิบสอง ก็ได้แก่สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่และอิทธิบาทสี่ รวมเป็นสิบสอง สำหรับวันศุกร์นั้นมีกำลังยี่สิบเอ็ดซึ่งมากที่สุด ก็คือสัพปริสธรรมเจ็ดอริยทรัพย์เจ็ดและสัมมาสมาธิปริขาร เจ็ดด้วยกันรวมเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ สุดท้ายพระเกศมีกำลังเก้า ก็คืออาคาตวัตถุปฏิวินยะเก้า บวกแล้วรวมเป็นร้อยแปด ร้อยแปดนี้ ก็คือการบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธคุณมีกำลังห้าสิบหกพระธรรมคุณมีกำลังสามสิบแปดและพระสังฆคุณมีกำลังสิบสี่ รวมเป็นร้อยแปดพอดี เพราะฉะนั้น ในวันนี้ครับ เป็นวันสำคัญของชาติวันหนึ่ง นะครับเป็นวันที่คนไทยทั้งฝ่ายพุทธจักรและฝ่ายอาณาจักร ต่างทำบุญ ก็เป็นบุญกตัญญูเป็นบุญมหาบูชาเป็นบุญสามัคคีเป็นบุญกตเวทีเป็นบุญแสดงความจงรักภักดี ทั้งหลายทั้งมวลนี้มารวมกันที่บุญศักดิ์ศรีและก็บุญศักดิ์สิทธิ์ บุญศักดิ์ศรีก็คือเราเป็นคนไทยแผ่นดินไทยมีศักดิ์มีศรี และแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตของพวกเรายึดมั่นกตัญญูเชิดชูพระบารมีปกเกล้า ดังนั้น บุญเจริญนวัคหายุสมธรรมนำสุขยิ่ง บุญทำจริงมหาบุญหนุนรักษา บุญจงรักภักดีที่บูชา บุญกตัญญูตายอดกุศลผลชื่นใจ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญทั้งสิ้น การบูชาเทวดานพเคราะห์ก็ดี การเจริญนวัคหายุสมธรรมก็ดี เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ ทำด้วยจิตใสทำด้วยใจเชื่อมั่น และกตัญญูตาโดยทั่วกันทั้งแผ่นดิน โดยสรุปก็คือการบูชาเทวดานพเคราะห์เหมาะสมยิ่ง สรรพสิ่งเพิ่มพูนบุญไพศาล บูชาเทพพร้อมพรั่งอลังการเสด็จมาทรงประทานการมงคล ส่วนบูชาธรรมนำผลมงคลเกิด ธรรมประเสริฐเลิศค่ามหากุศล ร้อยแปดธรรมผ่องผุดพุทธมนต์ สิริมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ เพราะฉะนั้น จึงรวมหัวจิตดวงใจ ของประสบกนิกรชาวไทยของเราทุกหมู่เหล่านะครับ เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ร่มพลังบุญญามหากุศล ร่มมงคลสิริสวัสดิ์จำรัสจ้า ร่มพลังนวัคคหายุสมธรรมพระสัมมา ร่มเทวากว้างใหญ่ในสากล สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงเฝ้าจงรักภักดีล้น เก้าสิบพรรษามหามงคล เจริญพระชนยิ่งยงทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ